อิเม
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดง
หิสกาเรหิยะถาระหังอาโร
พระธรรมเทศนา
เต หิอภิ
หรือเราเรียกว่าแสดง
ชยามะ สาธุโนภะ
ธรรมจักกัปปวัตนสูตร หมุนกงล้อแห่งธรรมณสถานที่แห่งนี้ เรียกว่าธรรมเมฆสถูป ซึ่งขณะนี้คณะพระอาจารย์ พระมหาสารัตน์พระมหาสายพิน คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ได้นำคณะสงฆ์ทั้ง7รูป ได้ทำวัดเช้าณสถานที่แห่งนี้
สุขายะ
เพื่อเป็นถวายพุทธบูชา นะครับ
สัมมาสัมพุทโธภควา
ท่านอาจารย์พระมหาสายพิน
พุทธังภควันตังอภิวาเท
นะครับ และอันนี้เป็นรายนาม ผู้ที่อุปถัมภ์
วาคาโตภ
โครงการจาริกบุญจาริกธรรม
วตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สำหรับพระสงฆ์ ที่ได้มาแส
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
วงบุญ สวดมนต์บำเพ็ญจิตภาวนานะครับ
สังฆังนัมมา ได้ป่ะ
ขอให้พวกเราร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็น
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส
สถานที่ทำเมฆาสถูปนะครับ อันนี้ก็คณะผู้ร่วมจาริกแสวงบุญนะครับ
โม ตัสสะภะคะวะโต
ได้มาพบกันที่ประเทศอินเดีย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโส ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพรัมมกัง สารสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสี โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณัง กัล